ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิตความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่เราลืมสิ่งสําคัญที่เราจะต้องทําชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติกลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็นกลับมารู้ความต้องการของตัวเองกลับมามีชีวิตง่ายๆทานง่ายนอนง่ายตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุดกลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกายให้กับสมองให้กับจิตใจเลือกการทานอาหารเลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดกินอย่างเรียบง่ายธรรมชาติมีสิ่งต่างๆให้เราได้เลือกสรรเสมอการจะกลับมามีความสุขอีกครั้งคือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเองเห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้เรามีแค่นี้ก็ได้เราเป็นแค่นี้ก็ได้แล้วแต่คำนิยาม ของแต่ละคนที่อยากจะเป็นไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆที่เราอยากมีได้แต่สิ่งสิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการขั้นในเราจริงๆความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่งเรียบง่ายในการใช้ชีวิตเรียบง่ายในการเลือกสิ่งสําคัญให้กับชีวิตตัวเองเรียบง่ายในการจัดการงานของเรารู้ว่าสิ่งไหนสําคัญรู้ว่าสิ่งไหนไม่สําคัญและสามารถตัดทิ้งไปความเรียบง่ายคือการกลับมายิ้มให้กับตัวเองยิ้มให้กับผู้คนรอบข้างเป็นความสุขเล็กๆที่เราสามารถส่งต่อได้ความเรียบง่ายจะเกิดการ